กินตาแบบแมวให้น่ะ อ่ะล่ะ
กล้วยน้ำว้าดำบวชชีนะครับ นี่จะบวชชีก็ เอาไปต้มให้มันให้ยางยางที่มันฝาดฝาดให้มัน ให้มันออกไปก่อนนะครับ อันนี้เพื่อที่จะให้ ยางออกไปชั้นหนึ่งนะจำเป็นนะครับ กล้วยแต่ละชนิด ยางก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มี มียางบ้างไม่มีบ้างแต่ว่า ต้มเอาไว้ก่อนนะเพื่อที่จะ ให้มัน สลายไปนะครับ นี่ก็เดือดแล้วนะครับก็ ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะให้ให้ยางมันละลายอีกสักหน่อยหนึ่งนะ ยางที่อยู่ในในในกล้วยครับ ต้องให้มันละลายก่อนนะไม่งั้นเวลาที่ อ่า เราเอามาบวชมันจะทำให้ รส ไม่ฝาดอันนี้ก็จะออกยางก็จะออกเป็นสีสีออกมา อืมเป็นสีสีออกมาเป็นสี ออกม่วงม่วงดำดำ
ยำมันต้อง ต้องเตรียมเครื่อง เครื่องมันหน่อยเลยนะน้ำยำมัน
มาดูว่าได้ที่ยังนะก็
ต้องเปรี้ยวอ่ะ
มันก็จะแตกนะครับแล้วก็เป็น นิ่มๆออกมาอย่างนี้ครับ
คนคน
ต้มไปอีกให้ยางมาละลายนะไม่ต้องรีบ
จะได้นะแล้ว
นะครับ นี่ล้างให้สะอาดนะครับล้างยางมันออกนะ ร่อนเอายางออกให้สะอาดนะ แล้วก็ปอกนะครับตรงกลาง
เข้าเข้าไม่ เข้าว่าว่า
อืม น่ะ ข้าวหูหมูนี่นะเขาแจกมันก็ตัง เสร็จแล้ว เอาลงหม้อ เอาก็ล้างเข้าท่าน ใส่ลงไป แล้วมันทำให้ข้าวนิ่มเลย
มะพร้าวได้หล่นถอยลง มันแตกแล้วก็ แตกหัวเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในนั่นไง
ใช่
เปลือกมันหนาไง
ได้
หัวมัน
เลย
เน่าหมดเลยอ่ะ
เอาใช้ไม่ได้หมดเลย
มาแล้วมะพร้าวยังไม่ได้โบะ
เสียดาย
มันที่เป็นเศษเล็ก
หรือใช้ไม่ได้หมดเลยเหรอ
ก็ หัวไอหัวมัน แตกในหมดเลย
อ๋อ
ๆขายถูกๆเขาก็โอ้
เสียดาย
ของดีเนาะ
อันนี้ก็หั่นสวยๆนะครับตามชอบใจนะ หั่นเฉียงหั่นตรงก็แล้วแต่ชอบนะครับ
มันซอยงามเหมือนได้จ้ะ มันเลยทอดได้ดี คือกระเทียม
เราก็ได้เนื้อมะพร้าวนะครับ กลางอ่อนกลางแก่นะ
แบบนี้ได้ อันนี้นิ่มแม่อันนี้ดีกว่า
นี่อันเนี้ยใช้ได้
เนี่ย ของลูกนี้นิ่มมาก
กะทิแล้วก็
อ่า
อ่า
คนที่สองนี่ไปเจอรถเสีย
กะทิก็ถ้าคั้นเองได้ก็คั้นเองนะครับถ้า
เขาก็ไม่เอาตังค์ยังไม่มีเวลา
ไม่ค่อยขยันก็เอานี่แหละกล่อง ไวดีนะครับ
ไปซ่อมก็ไม่เอาตังค์
เหรอ
พอดีเอ่อ
ได้ได้
ดวงมันหนา
ดวงอีก
อืม
เอากับวันเลย
ก็ตอนนี้ก็
ไปซ่อมไม่ได้ไม่เสียเงินอีก
ต้มกะทินะครับ
เขาให้ฟรีเลย
ไฟไม่ต้องแรงนะครับไฟ
ไปปานกลาง
กลางๆนะครับ
เนี่ย
ไม่ต้องแรงเพราะว่าถ้าแรงมันจะมันมันจะออกแตกนะครับ
ดวงคนเนาะ
อ่าอันนี้ก็จะมีหอมแล้วนะครับกลิ่นหอมแล้ว
ท่วมหน้าพวกเรา
อ่าเติมน้ำนิดนึงนะครับ
วางหน้าบ้านเนี่ยขายแม่งเป็นลูกเลยว่า
เติมน้ำนิดนึงเพื่อที่จะให้มัน
คนก็ตังค์ไม่มี
อ่า ไม่ข้นเกินไปนะครับ
ร้านขายลูกสาว
อ้อมพอดีพอดีนะ
ใส่เชือกไว้
เอาวางเข้าไปนั่น
คือ
เรื่องนี้ไป
ลอยแก้วลอยแก้วลอยแก้วขาย
ให้มันให้มัน นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนิดนึงนะครับน้ำให้มันแบบ
จาก
ไม่ต้องข้นมากนะครับ
เขาทำมา
หรือท่านใดชอบแบบข้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำเนาะ
ขายดิบขายดีเลยคนไปเที่ยวซื้อคนละสองกล่องอย่างเงี้ย
แล้วแต่จะชอบนะครับ ปรับได้นะ
สามสิบนะ เป็นกล่องสามสิบบาทสามสิบบาทซื้อคนละโหล เนี่ยเป็นยังไงมันก็มีกรอบอยู่แต่มันอาจจะมีเปรี้ยวนิดนึง
โคตรเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดาโคตรออกเปรี้ยวเล็ก
แต่
อ๋อเตรียมใส่กล้วยนะครับ
ถ้าเปรี้ยวมาก
แล้วเนี่ย
แบนแบน
เม็ดแบนเลย
กล้วยน้ำว้าดำ อืม
ต้องทิ้งไปก่อน
ใส่ไปเลย
ก็ถามเรื่องคุณอ้อยดิ
นะครับ
แล้วปวดนะ
ใส่ไปเลยกล้วยน้ำว้าดำ
นี่ระวังมันเบาหวานนี่
จิ้มน้ำปลาหวานกินเลย
โอเค
เกลือป่นอยู่ไหนคะชี้ให้หน่อย
โอ้มีพริกขั่วด้วยแก้ว
นะพี่นะหนูหาก่อน
ยุ่งหัวใจ
ขั่วอีก
เรื่องของเรื่องคือหนูไม่ได้
อันนั้นแหละไม่ได้เปิดใช่ไหม
หอมคั่วโอ้
เมื่อมันหนูว่ามันเหมือนมีขวดอยู่นะ
คั่วจะเยอะเลย
อันนี้พี่ลินนะ
ลินลินเทเทเทเอาคนเดียวเตอะถ้วยนะท้ายรถมีอยู่เดี๋ยวโอ้ไม่เปิดเป็นอย่างท้ายรถมีท้ายรถมีรู้ละ
คั่วเยอะเลยพอ ข้าวกันไม่ทานง่าย
เปิดเถอะพี่หนูไว้ใช้
พี่เดี๋ยวเราเปิดเองพี่มีเกลือยิบเกลืออะไรนะเกลือ
ไม่น่าเชื่อว่าได้
นี่ก็เติมน้ำปรับรสชาตินะครับตามชอบใจนะแล้วก็ลองชิมดูว่า กลมกล่อมหรือยังนะครับ
ถ้าไปกินที่ไหน
เอา ให้กลมกล่อมเนาะก็ปรับรสได้ตาม
นอก
อ่าไม่
อชอบใจนะครับ ก็ พอใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ก็เติมมะพร้าวลงไปนะครับ
ดูนี่
ละ
ไปกินที่ตรงไหน
ซื้อขนมจีนมา
ข้างในมัน
เจ๊สอนทำคั่วขนมจีนแบบคนเชียงใหม่
ข้าง
อ๋อ
ใน
เคยทำไหม
กระปุก
เคย ใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำน้ำอ้อย
อืม
เนี่ยดูในที่คนเกาหลีเขาทำอันนี้
ก็กินก็กิน
คุณอ้อย อันนี้เข้าไปตำ
ก็หัวกิน
แล้วก็ทำเป็นผง ผงนัว
อ๋อผงนัวกะทิอ๋อ
ผงนัวอืม
ผงนัว
อันนี้แล้วก็เห็ดหอม
อืม
เกลือก็
กินหรอกนะเสียดายลงตัว
ไม่ต้องเดือดมากนะครับพอดีพอดีเนาะมันก็จะ มีฟองๆนิดหน่อยนะ
ห้ามเดือดมีดจะแตก
พอที่จะให้
ไปมาจะได้เห็นพ่อเรือ
ให้
เรือ
ให้มันได้อุ่นๆนะครับก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งเราก็จะเติม
เหลือง
มะพร้าวเข้าไปนะครับ คนเบาๆนะ เช็คดูว่ากล้วยสุกหรือยังนะ
สดสดจากต้น
สุกหรือยัง
โซเลย
ถูกละรอผุด
นี่เราอยู่ในครัวนะครับอาจจะมี
เอาไปกินเนื้อปลา
บ้านๆนะครับกันเองแล้วก็จะมีเสียงนิดนึงนะ อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแบบมืออาชีพเท่าไหร่เนาะ
พอแล้ว
อิ่มนี่ก็ได้แล้วเหรอ
อีกนี่แหละ
ก็มีเสียง พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่เพลินๆแล้วกันนะ
กินปลาดุกสะใจ
ไม่ใช่ professional
โอ้โหดูแลตัวใหญ่
อ่าพอ
ย่างน่ากินด้วยนะร้อนๆ
พอ เริ่ม เริ่มจะมีเสียงนะครับปุดๆนะแล้วก็มีเดือด นิดหน่อยนะครับ
แค่สามหัวก็ต้มยำได้กินซดน้ำเลย
ก็คือต้องให้มันสุกกันแหละแต่ว่าอย่าให้มันเดือดมาก
นี่ไปที่นั่นเดี๋ยวผมจะเอาไปต้มยำกัน
มันมันจะแตกเกินไปนะครับ
ต้มยำรสแซ่บๆหน่อยซดน้ำ เนื้อก็ยังมีอยู่ แซ่บ
อืม เริ่มเดือดแล้วนะครับ
ร้านอาหารที่ได้มีของของ
สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เตรียมใส่มะพร้าวเข้าไปนะครับ
เราไม่ได้
ใส่เลย ง่ายๆ
รสชาติมันเลย
รวดเร็วฉับไวนะครับ อ่า แล้วก็คนให้มันร้อนนิดนึงนะครับ อ่า ให้มัน ให้มันทั่วถึงนิดนึงนะครับ ให้มันสุกนิดนึงนะ
เรานะ
ไม่สิหามเจ้า
ไม่ได้
ถ้าขายโป่งเนี่ย ทุกบ้าน เออมีบ้านในห้องก็ได้
อ่ากำลังสวยเลยเห็นไหม
จริงๆมันมีตรงเนี้ยตายมะมะสะเดาหวานด้วยอยู่สามต้น
กล้วยน้ำว้าดำกับมะพร้าวบวชชีนะครับ
พอมันโค่นมันโค่นพับมันตาย
อืมด้วยกัน
ขนาดสดๆยังไม่ขมเลยอ่ะ
อยู่ด้วย
เรามัน
ไม่คือสะเดามันอ่ะ
ที่นี่มีต้นมะรุมไหม
มีแต่ไม่ออกฝัก
มันไม่ต้องเอาออกค่ะมีแต่ยอดแต่เรา เด็กใหม่ๆเนี่ยเอามาเจียวไข่อะเนาะ
ผมปลูกตั้งหลายหนและหลายครั้งเลยต้นใหญ่ๆก็มาฝักมัน มันไม่เหมือนภาคกลางอ่ะฝักภาคกลางมันฝักใหญ่มาก
ฝักมันน้อยอืมต้องไปหาพันธุ์
แต่ฝักนั้นก็รีบหมดเลยอ่ะไม่มีเนื้อ
อืม หาพันธุ์มา
อ่า บวชชี กล้วยน้ำว้าดำ
อืมโอเคแล้ว
โอเคครับ ก็อันนี้เดี๋ยว สามารถที่จะแบ่งถ้วยได้แล้วนะครับ แล้วก็ เตรียมรับประทานนะครับ
เศรษฐีร้อยล้านยังไม่กินแบบนี้เลย ไม่มีจะกินแบบนี้ มีแต่ตั้งโต๊ะ โดนบังคับตั้งโต๊ะกินเนี่ย
อืม กำลังดีนะครับ ไม่ ไม่ทันแตกมันนะครับ
แดง
อ่า
เออ ที่พักโอ้ตัวเองเนาะ แล้วก็ร้านอาหาร ของดีเยาวราชจะมารวมอยู่
ใส่ชามตราไก่
หนึ่งโต๊ะ แปดคน
อ่า
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมอาหารสิบแปดอย่าง
คนก็แน่นดิ เพิ่งเปิดเหรอเพิ่งเปิดโปรโมชั่น
พร้อมที่พักค่าพักด้วยอะไรด้วย
มะพร้าวจะเยอะกว่ากล้วย
S M L.